ไปใช่ทางไรอ้ยน,น้ำนี่แหละมันไหลลงลุ่มนี่กัเป็นท่าพลังเจ้าอันนี้แหละสวัสดีทุกคนมื่อนี้ก็มากินข้าวป้าแคมน้ำแคมโดนตามเคย้อพวกเจ้าเด้อมองที่มามื่อนี้ก็คือบ้านทะทอกละยอเป็นจุดสมของบ้านเขาเจ้าแท้ๆเด้อ เป็นท่าเหือของบ้านเขาเจ้าเลยนะเด็เราจะมาใส่หม้อแล้วก็มีเหือแล้วเนาะเหือล่ละเหือของเซี่ยวอ้ายบ้าขมวนพระเจ้าเซี่ยวเพิ่นใส่แล้วพระเจ้านี่ละคักแล้วเพิ่นวะ ซึ่งบ้ายยังไปกินจักโตพวกเจ้าเลยเวลาปดกับบ่มีกับมังใจที่ทนุถนอมอีกนะไทยเฮื่อเลาะลิ่นใส่มองแล้วแหละพวกเจ้าเพราะว่ามันหน้าเบองหน้าสมนะมันแถวนี้นะมัน คักนะแม่น้ำนิ่งๆใสๆนะเงียบๆเข้าไปหากินหายาแถวนี้เขาจะกับมีแต่ไม่พ่ายไปนี้เลยพ่ายไปเลยนะอาอเพิ่งกับกำลังไปหากิน,ปน,น,นไปใช้ทางใดไออ๋นนเอนนเอามาน <laughs> อาเฟื่อมามาดังโ้ต้นนี้งามเถอะเจ้ายามดินสีดันห้ามันมันมันดอกมันสีแดงเต็มเบิดเลยแถวนี้ฮะคือสีคักปัญญงเลย น้ำนี่แหละมันไหลลงลุ่มนี่กับเป็น,นท่าพลังเจ้าอันนี้แหละมันไหลลงๆๆหนึ่งสองสาม ไปพวกเจ้าบัานี้แหละไปย้ำมองไปเบิงมองบ่อได้ปลาแล้วทำไมเห้เขาเ้าแรงกินขันบน่ได้เฮากะใหายมองไปใส่มองไม่หนพวกเจ้าเนะาะเพราะว่าแถวนี้ยมันลายปลากระลายแต่มันชิดซึ่หรือบอ่อแหละไปเนี่ยแมงลอยว่าเลยอดนนี้นะ พ่อพ่อย่านกอคือสิบ่ส่งศึกจักโตล่ะบ่ได้บ่ยอมต้องได้กินผู้เจ้าไปใส่มองใม่ปานนี้เปลี่ยนมองใมใส่มองต่างแล้วเด้อไก่สิค่แล้วนเ้ปลายังบ่เห็นพอโตโอ้ phục cho, mong hộp 2, phục cho, đi trái hang đây, đây, đây tôi hưng đi trái hang, giờ wa cái này phục cho đấy, cá đây, đi đây, là Úi, đi, vào, ơn đây, đi nào tôi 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 ơi tôi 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 ta mà ơi, hay, hay บุญปากลรเวอร์นี่สองโตนกับไม้ซ้ำผู้เจอยอยม,มามากินข้าวํำกันเด้อโหนึงสองโตก็กินํำกันเนาะมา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 จากินข้าวแ้วก็บชีอาําลาพระจักเมื่องแล้วเป็นัจได้กับขอขวาใจเ้อทุกทุกท่านที่เข้ามาครับชมเด้อแต่ก่อนสบายดีสบายดี